ยูเกะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่น and เกาหลีผสมกันยำเนื้อดิบครับเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เซเซอร์
อุ้ย
ไพเรตโอโตโต้ยเนี่ยเด้อโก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 เนี่ยให้ให้ให้ดูดูเขามาแจมเขามาแจมเขามามั่ว ผมชื่อยอดรักแววศรีครับลาบลับลับปีดีสี่สามครับอาหารญี่ปุ่นสไตล์อีสานครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับสไตล์อีสานบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ในร้านลาบอีกทีหนึ่งครับผมคุณห้ามมาลองนะแต่คุณต้องมากินนะครับร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไม่ว่ารถจะติดจะลุยฝนก็เอาอยู่ผมใช้ ซี อาร์ วัน ซึ่งเป็นยางสมรรถนะดีนะครับจากทางโตโยต้านั่นเองซึ่งสามารถรีดน้ำได้ดีนะบอกเลยว่านุ่มและเงียบมากโตโยต้าเนี่ยเป็นตัวจริงเรื่องความมั่นใจครับผม มีมีอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้มีชาบูครับชาบูตัวนี้เป็นลิ้นกิวตันตัวนี้เป็นสันคอแล้วก็น่องลาย
แล้วอันนี้อะไรครับพี่
ยูเกะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่น and เกาหลีผสมกันยำเนื้อดิบครับเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เซเซอร์ตัวนี้เป็นซาซิมิรวมครับมีโอโทโร่ชูโทโร่อากามิแล้วก็จะมีเนื้อดิบตับดิบแล้วก็โฮตาเตะทาโก้
อัน อันนี้เป็นอะไรครับ
เนื้อ อันนี้เป็นเนื้อเผาสไตล์ Japanese style ครับ old style เป็นกับน้ำพอนสึครับน้ำจิ้มพอนสึ
แล้วตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นคิวตันโนยากิเป็นลิ้นลิ้นลิ้นครับลิ้นลิ้นย่างถ้าคนญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะกินกับเกลือเอาเอาเอาฝั่งนี้หน่อยเนี่ยใครมาเนี่ยใครมา
ลิ้น ลิ้นย่าง
สวัสดีครับพี่มาทำไมครับ มาคุมร้านครับ มั่วงานใครงานมัน ไพเรตโอโตโต้ยเนี่ยเด้อโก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 เนี่ยให้ให้ให้ดูดูเขามาแจมเขามาแจมเขามามั่ว
โอเคครับเรามาเริ่มกับของที่พี่เขาบอกว่าต้องกินก่อนนะฮะก็คือซาซิมินี่ ที่เขาบอกนะครับก็คือวาซาบิดองไม่ต้องใช้โชยุกินแล้วนะเอาแล้วนะ เฮ้ยวาซาบิดองอร่อยมากครับมันมีความเค็มในตัวแล้วก็มันมีความมันฉุนแบบหอมๆต่อไปเราไปกินเนื้อเผากันดีกว่าครับนี่ครับเนื้อเผา ครับ เนื้อหอมมาก เขาย่างเรียกว่ามีเดียมแร เนี่ยเรามาที่เด็ดลิ้นย่าง น้ำจิ้มแจ่ว เฮ้ยแจ่วอร่อยมาก ลิ้นอร่อยมากด้วย ยำเนื้อนะครับยำเนื้อญี่ปุ่น ผสมเกาหลี ไปแล้วนะครับ อ่าคือพี่เขาบอกว่าให้คลุกกับไข่ก่อนแล้วก็ ชิม หอมงามาก อุ้ย ทีมงานครับ อร่อยมากครับ
ต่อไปเลยพี่ต่อไป
งานต่อไปเลยเหรอ ทีมงานบอกมึงไปเร็วๆอันนี้ต่อไปเราจะเป็นชาบู ไปครับ สะบัดในน้ำทานกับซอสพอนสึ นี่พอนสึ อืม
เฮ้ยโอชิเดส
โออิชิ อันนี้คือน่องลายนะครับชุบไข่ก่อนแล้วไปสะบัด ปั๊บ
อุ้ย
โหย โหพี่
ร้อนใช่ไหม
ร้อน ลิ้นครับลิ้นลิ้นลิ้น ไปไงมาไงพี่ถึงไม่มีตังค์มาเปิดร้านตรงนี้
ตกงานตกงานคือผมไปอยู่เมืองนอกมาสิบปี
อ๋อ อ๋อสิบปี
ผมรู้สึกรู้สึกอิ่มตัวรู้สึกเบื่อตังค์ไม่มีนะ ก็เลยมาอยากมาทำเป็นของตัวเองเล็กๆนะครับ
อ๋อ
ลาบลับๆนะครับ ปีดีสี่สิบสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง สองศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าครับชื่อยอดครับขอบคุณครับ
การันตีความอร่อย by โตโยไทยครับผม นี่
Toyo Tires.